สนับสนุนรายการโดยเว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทย ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางของคุณในวันพรุ่งนี้ ดับเบิลยู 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 เมืองไทย ดอทคอม บางกอกโฮสต์ ดอทคอม Magic on Tour เอ็ม ซี อาร์ บางกอก เอ็ม ซี อาร์ Travel The Imperial River House Resort เชียงราย เสื้อผ้าสวยๆ จากพี่บอยทีเชิ้ตสยามสแควร์
ว้าวคุณผู้ชมครับที่นี่คือฉาก scenery ที่สวยงามมากๆครับเราอยู่ทางตอนเหนือของเกาะไต้หวันเหนือสุดเลยฮะแล้วอากาศตอนนี้นะครับประมาณสิบองศาเย็นสบายๆฮะแล้วก็มีลมมาต้องตัวเราด้วยตรงนี้ผมอยู่กับน้ำตกสีทองครับที่เขาว่ากันว่านะฮะในสมัยก่อนพื้นที่บริเวณนี้เป็นเหมืองทองเป็นแร่ทองคำครับแต่ตอนนี้ถูกขุดจนจนไม่เหลือแล้วนะครับแล้วคนก็ย้ายออกไปแต่ในทาง มีผู้กำกับภาพยนตร์นะฮะเขาก็ใช้พื้นที่บริเวณนี้เป็นฉากถ่ายภาพยนตร์ครับแล้วก็ทำให้เป็นที่รู้จักกับคนทั่วไปและสถานที่แห่งนี้ก็กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คือสาเหตุที่เรียกว่า น้ำตกสีทองเนื่องจากว่า น้ำเหล่านี้ฮะจะมีทองผสมออกมาด้วยแล้วก็มาเกาะก้อนตามก้อนหินต่างๆคนไต้หวันที่นี่เขาก็เลยเรียกชื่อตามสิ่งที่มันเป็นแบบนั้นแหละครับ เมื่อกี้ที่ผมชี้ให้เห็นใช่ไหมครับว่าตรงนั้นมีน้ำสองสีที่เกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแล้วผมก็ได้เห็นสาเหตุที่แท้จริงก็คือว่าน้ำตกสีทองแห่งนี้แหละ มันไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำไปเรื่อยๆลดหลั่นตามไหล่เขานะครับแล้วก็ออกไปสู่ทะเลตรงนี้คือมหาสมุทรแปซิฟิกก็เลยทำให้น้ำตรงนั้นเกิดสองสีขึ้นมาครับก็มีน้ำน้ำจืดกับน้ำเค็มแล้วมันก็มีพวกโคลนผสมออกไปด้วยครับ สาเหตุก็คือแถวนี้มันเคยมี ภูเขาดินภูเขาเนี้มันเป็นดินนะครับก็ส่วนใหญ่ผสมหินแล้วก็เลยมีแร่ทองเนี่ยผสมอยู่ด้วยเวลาเขาร่อนทองนึกออกไหมฮะ สิ่งที่หนักกว่าคือทองเนี่ยมันจะตกอยู่ข้างล่างเป็นเศษเล็กๆยิบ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 แล้วเขาก็ค่อยๆตักนั้นน่ะเก็บสะสมทีละนิดทีละนิดแล้วก็ใส่เป็นถุง เหมือนในหนังคาวบอยฮะ เอาตัวนั้นเราไปขายแล้วไปหลอมใหม่เป็นก้อนใหญ่ๆครับแล้วก็เดี๋ยวเราผมพาไปเที่ยวอีกครับที่เนี่ย ที่ทางภาคเหนือของทางเกาะไต้หวันมีแหล่งแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายจุดนะครับเดี๋ยวพาชม ภาพบรรยากาศสวยๆตรงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อครับ คุณผู้ชมตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านโบราณครับที่นี่คือจิวเฟิงครับซึ่ง เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านทองคำ ในสมัยก่อนเนี่ยที่นี่ทองคำเยอะมากครับเขาบอกก้อนหนึ่งเคยได้ถึงสองร้อยกิโลเลยพระเจ้า รวยเลยก้อนเดียวเนี่ย นะแล้วก็เมื่อกี้ที่ผ่านมาเราจะเห็นเขาเรียกว่าทูมทูมก็คือสุสานหรือฮวงซุยอ่าฮวงซุยของคนจีนที่เขา ลาโลกนี้ไปแล้วนะครับก็อยู่ที่นี่ ทีนี้ก็เดี๋ยวเราลงไปเดินเล่นกันครับที่หมู่บ้านทองคำแห่งนี้มีอะไรบ้าง
มันจะกลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย
ตรงนี้เป็นถนนเก่าฮะถนนโบราณของโจวเฟินนะครับซึ่งจะมีเรื่องของของกินอะไรเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยครับเราเข้าไปเดินเล่นกันครับว่าข้างในนี้มีอะไรน่าสนใจมากครับไป
บนโลกใบนี้ มีอะไรอะไรอีกมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอบนโลกใบนี้ มันจะมีในความงดงามรอให้คุณมาเจอทุกเส้นทาง มีความทรงจำที่จะรอให้คุณ
ผู้ชมนี่เป็นเต้าหู้เหม็น
对，都不免。
เต้าหู้เหม็นตุ้ยตุ้ย
对。
Stinky tofu นะฮะอันนี้ก็ กินถึงจะแรงแต่อร่อยนะครับอ่าก่อนที่จะเริ่มกินได้ก็ต้องฝึก ฝึกนะฮะฝึกดม ให้คุ้นเคย ก็น่าจะคล้ายๆกับปลาร้าที่บางคนไม่ชอบจริงๆนั่นเองครับ บริเวณถนนเก่าแห่งนี้นะครับ จิวเฟินเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่ล้างทองของ ชาวบ้านนะครับเมื่อก่อนที่เนี่ยมีอยู่แค่เก้าครอบครัวนะครับแล้วทีนี้เขาก็ใช้บริเวณนี้ในการล้างทองแล้วน้ำก็จะไหลลงไปสู่น้ำตกทองคำข้างล่างเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ไหลออกสู่ทะเลไปจนในปัจจุบันนี้ครับก็ เมื่อทองหมดแล้วทุกคนก็ย้ายกันออกไปครับแต่ถนนแห่งนี้ครับยังคงอยู่แล้วก็มีการปลูกสร้างบ้านเรือนแล้วก็กลายเป็นถนนที่เต็มไปด้วยของกินมากมายฮะที่นี่ฮะถือเป็นถนนที่มีเสน่ห์อีกเส้นหนึ่งครับที่คนไทยชอบแน่ๆครับโดยเฉพาะถนนที่มีเรื่องของกินมีเรื่องของช็อปนะครับแล้วก็กับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ครับอยู่บนภูเขาสูงด้วยนะฮะดูเขา เจริญรุ่งเรืองกันมากๆครับแล้วก็ ยังมีกลิ่นอายของความเป็นไต้หวันความเป็นเมืองเก่าๆที่นี่ครับผมแนะนำเลยครับว่าถ้ามาไต้หวันแล้วจะต้องมาที่นี่นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับ คุณผู้ชมเจอของแปลกฮะนี่คือไอศครีมถั่วลิสงนะครับก็ก่อนที่จะทานนะครับเราจะต้องใช้กบใส่ไม้ฮะใส่ถั่วนี้ครับ ใส่จนอ๋อใส่ถุงมือได้อ๋อ
这个这个就好，这个
เอ๊ะอ๋ออ๋ออ๋อ นะ ถ่ายถ่ายอย่างนี้ครับ จนเราได้ความละเอียดของถั่วลิสงนะครับ เนี่ยเราจะใช้มาเป็นส่วนผสมในการทานไอศครีมจริงๆมันคล้ายๆกับไอเนี่ยโรตีบ้านเราอ่ะแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้เส้นเส้นไหมเส้นหวานๆนะครับแต่ว่าถั่วลิสงเนี่ยก็จะมีความหวานทำจากน้ำตาลอ้อยอยู่แล้วนะครับ Hey give me one
好
one
啊，
โอ้กินอย่างนี้เหรอ ว้าว
三七号，三号。
เชียร์ มาแล้วมาแล้ว ลองลองหน่อยครับ หอมนะ เหมือนถั่วตัดเลยเดี๋ยวผมจะลองกินดูนะ
你这个有这个哈。
แปลกเลยครับ ด้วยความเย็น หวานไอศครีมแล้วก็ หวาน น้ำตาลอ้อย แล้วก็มันถั่วพร้อมกับมีแป้งคล้ายๆกับแป้งโรตีบ้านเรานะครับ อันนึงเนี่ยราคาอยู่ที่สามสิบห้าบาท นะครับหรือสาม สามสิบห้าดอลลาร์ ของไต้หวันแห่งนี้นะครับ อืมที่นี่มีของแปลกเยอะแยะเลย เราเดินเล่นต่อครับ ยังมีภัตตาคารกี่ล้านนะ สองร้อยล้านที่ภัตตาคารสองร้อยล้านแห่งนี้นะครับพัดมีวิศวกรผู้หญิงเขาเอาของรีไซเคิลมาสร้าง เป็นภัตตาคารนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันแปลกขนาดไหนเพราะว่าเวลาจำกัดด้วยตรงนั้นนะครับในการเข้าเยี่ยมชมเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ขอมัมก่อน
สนับสนุนรายการโดยเว็บไซต์เมืองไทย ดอทคอม เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทยที่จะเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางของคุณในวันพรุ่งนี้ คลิกคลิกคลิก ดับเบิลยู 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 เมืองไทย ดอทคอม